ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าหน่วยตรวจประกันสังคมชั้น 1 ตึกหอพักพยาบาล 3 ครับ ผมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมการทำงานของหน่วยตรวจประกันสังคมครับ ว่าเขามีลักษณะการทำงานยังไง ตามผมเข้ามาเลยครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับทำงานที่เป็นไงกันบ้างเอ่ย
ค่ะก็มีความสุขกับการทำงานที่นี่ดีอะค่ะ แต่ละคือหน่วยงานเราอะค่ะก็มีการมอบหมายตำแหน่งแต่ละจุดอะค่ะเป็นแนวทางเดียวกันค่ะการทำงานก็คือทุกคนในทีมงานนะคะมีให้ความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีอะค่ะมีการช่วยเหลือกันแบบเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้หน่วยงานเราเนี่ยได้รับรางวัลดีเด่นในหลายๆปีที่ผ่านมา
อ๋อก็คือ โอ้โห หลายปีที่ผ่านมานี่คือได้รับรางวัลต่อเนื่องมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แค่เดินเข้ามานะครับ ก็เจอแค่คุณพยาบาลนะสาวๆสวยๆหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแค่นี้คนไข้ก็หายป่วยแล้วครับใช่ไหมครับ แล้วทำงานที่นี่เหนื่อยไหมครับ
ก็มีบ้างค่ะ
<laughs> ก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าการให้บริการเนี่ยถ้าเกิดว่าให้บริการกันเต็มที่จริงๆเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของเหนื่อยบ้างพักบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมส่วนอื่นๆของหน่วยตรวจประกันสังคมกันครับ แล้วมีอะไรที่จะฝากถึงผู้บริหารของคณะหรือว่าชาวศิริราชบ้างครับ
ค่ะก็จะฝากถึงผู้มารับใช้บริการนะคะของหน่วยประกันสังคมนะคะถ้าสมมติเป็นเจ้าหน้าที่ก็รบกวนติด ID card นิดนึงนะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับบริการค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าก็จะรู้เลยว่าอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะได้รับบริการแบบเรียกว่า
ใช่ รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็มาเยี่ยมชม หน่วยตรวจประกันสังคมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมในส่วนอื่นๆของหน่วยตรวจนี้ด้วยครับ ตามผมกันมากันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ติดต่ออะไรคะ
มาตรวจประกันสังคม
โอเคเป็นเจ้าหน้าที่เนาะวันนี้มีนำบัตรโรงพยาบาลมาไหมคะ
มีแต่บัตร
โอเคไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวยื่นบัตรห้องบัตรได้เลยค่ะซ้ายมือ หลังจากยื่นบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะรอพยาบาลโทรคัดกรองเรียกชื่อเพื่อซักประวัติค่ะ หลังจากตรวจเสร็จก็ถือแฟ้มประวัติออกจากห้องแพทย์นะคะแล้วก็ยื่นโต๊ะพยาบาลเพื่อรับออเดอร์ค่ะ ประกันสังคมนะคะก็มีโครงการรับยาให้เจ้าหน้าที่นะคะสนใจเข้าร่วมโครงการไหมคะ
ครับผม สนใจครับ
ค่ะถ้าเข้าร่วมโครงการนะคะก็ยื่นใบยานะคะห้องยาด้านนอกออกประตูไปซ้ายมือนะคะเสร็จแล้วถ้ายาไม่มีปัญหาก็เดี๋ยวกลับมารับยาอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ สำหรับเคาน์เตอร์นี้นะคะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับออกใบนัด
ครับผม
คนไข้ที่มีนัดครั้งต่อไปค่ะ
จะออกจริงได้ได้เลยครับจะออกจริงได้นะครับส่วนใหญ่
แล้วตรงนั้นต้องมีอะไรบ้างอะ
ครับผม
ต้องมีอะไรบ้างฝั่งนู้น
อ๋อสำหรับห้องCOPD อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นหน่วยย่อย
ใช่
ครับก็
ครับเป็นไงบ้างครับเราก็ได้เยี่ยมชมบรรยากาศนะครับของการทำงานของหน่วยตรวจประกันสังคมโรงพยาบาลศิริราชนะครับทุกท่านก็คงมั่นใจครับว่าถ้ามารับบริการที่นี่แล้วก็จะได้รับบริการที่ดีสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพครับครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์นฤทธิ์ กิจณรงค์ขอลาไปก่อนครับแล้วก็กลับมาพบกับรายการพบผู้บริหารศิริราชทุกคำถามมีคำตอบกับผมได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ